สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี พีทีทีวีทีวีออนไลน์ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ ในนามสำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรสมาชิกอตรทั่วประเทศครับเรายัง ยืนยันในการคัดค้านบุคคลกลุ่มบุคคลหรือพรรคการเมือง ที่จะแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง โดยเราจะคัดค้านในกระบวนการของรัฐสภา ติดตามความพร้อมของแต่ละพรรคการเมืองว่ามีพรรคใดบ้างที่จะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและไม่ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในการเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมร่วมของรัฐสภา พรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคให้สัมภาษณ์กับคุณสำราญรอดเพชรว่า ไม่ประสงค์ที่จะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าไปชิงนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนพรรคก้าวไกลแน่นอนแล้วนะครับว่าส่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์รวมกับอีกแปดพรรคการเมือง คลิปชุดที่สามครับไปติดตามร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทย ถ้าจะให้เลือกนายกรัฐมนตรีนั้นจะขอเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย มาฟังบทวิเคราะห์ของอาจารย์ยุทธพรอิสรชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ว่าในการเลือกตั้งนั้นวันเดียวม้วนเดียวอาจจะจบ ถ้าหากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง บวกกับสว นะครับแล้วให้สัมภาษณ์ต่อไปว่า แล้วใครที่จะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้เราปิดท้ายด้วย คุณชัยวุฒิคณาคมานุสรณ์ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าพรรคพลังประชารัฐนั้น จะส่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ลุงป้อมครับเข้าชิงนายกรัฐมนตรีด้วย จะชิงในรอบแรกรอบสองหรือรอบสามไปติดตามบทสัมภาษณ์ ทั้งหมดนี้เชิญครับ
งั้นถามเซสิ้นกระแสความดังนั้น ที่มีข่าวลือกันอย่ามองข้ามพีรพันธ์นะ เดี๋ยวจะมีคนเสนอชื่อพีรพันธ์เป็นนายกเสียงข้างน้อย
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เป็นไปไม่ได้นะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับสำราญครับเป็นไปไม่ได้ นะครับ เอ่อในกลุ่มเสียงข้างน้อยวันนี้ รวมไทยสร้างชาติก็ไม่ใช่ เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อ๋อ
ถูกไหมครับงั้นโดยมารยาทเนี่ย ก็ต้องเอาคนจากพรรคอันดับหนึ่งสิครับ
ก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่
แต่ว่าอาเห็นคุณพิธาเนี่ยก็เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกไหมครับ
ผมไม่เคยบอกนะ เพราะเขาอยู่คนละพรรคกับผม ผมไม่กลัวทัวร์ลงหรอก ผมจะไปเห็นพรรคอื่น เป็นนายกได้ไง ผมต้องเห็นคนของพรรคเพื่อไทย เล่นการเมืองต้องเล่นให้เป็น ไม่ใช่ อีแออีแอนิดหน่อยก็ไปตื่นเต้น ถ้าผมไปเห็นคุณพิธา ดีกว่าคนของพรรคเพื่อไทย ผมก็ไม่ใช่เฉลิมอยู่บำรุง
ไงอาจารย์
ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่าฝ่ายขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเขามี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อ่ะ
บวกกับ สองร้อยห้าสิบ สว สี่ร้อยสามสิบแปด
ฮะ
นั่นคือโหวตเรื่องรัฐมนตรีได้ทันทีนะครับ แต่ปมเนี่ยเขาติดอยู่นิดเดียวคือว่าจะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
คราวนี้ถ้าเขาคลายปมตรงนี้ได้เนี่ยแต่ว่าน้ำหนักความเป็นไปได้แต่ละคนไม่เท่ากัน
แล้วน้ำหนักมากที่สุดอาจารย์คิดว่าใคร
พลเอกประวิตร
โอ้โห
ว่าจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกคนคิดว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกก็เพราะ ทุกคนยอมรับว่า ลุงป้อมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขัดแย้งกับใคร
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถประสานงานได้ได้เกือบทุกกลุ่มเลยจะบอกทั้งหมดก็คงไม่ได้
อืม
เกือบทุกพรรคก็ไม่ได้ความเคารพท่านนะ
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นหลักในการที่ทำให้ทุกคน ทำงานร่วมกัน
อืม
ประสานทุกคนได้นะครับผมว่านี่ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้
อืม
มีคนคิดชื่อนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับคุณชัยวุฒิเชื่อว่าตอนนี้ลุงป้อมแกมีความพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม
ผมพร้อมมานานแล้ว พร้อมมานานแล้ว